ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นยุคเรืองอำนาจของลัทธิจักรวรรดินิยม อังกฤษหรือสหราชอาณาจักร ชาติมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกในขณะนั้น ได้ขยายอิทธิพลเข้าครอบครองดินแดนไปทั่วทุกทวีป ภายใต้การปกครองของธงยูเนียนแจ็คอันเกรียงไกร ประวัติศาสตร์ในโลกธรรมชาติต้องบันทึกไว้ว่า มีสัตว์กินคนจากดินแดนสองทวีปได้สร้างความสั่นสะเทือนต่อจักรวรรดิ ส่งผลให้รัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักรถึงกับต้องหยิบยกเรื่องราวของมันขึ้นมากล่าวถึง เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2441 ในดินแดนอาณานิคมเคนยาแอฟริกาตะวันออก สิงโตกินคนคู่แห่งซาวูบุกเข้าโจมตีค่ายพักคนงานรถไฟสังหารชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก จนทำให้การก่อสร้างทางรถไฟสายยูกันดามีอันต้องยุติลงไปถึง3 สัปดาห์ สุดท้ายมันถูกปราบลงได้ในปีเดียวกันนั้นโดยพันโทจอห์นเฮนรี่แพทเทอร์สัน ผู้ควบคุมการก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำซาวู 10 ปีต่อมาหรือในพ.ศ. 2452 สภาแห่งสหราชอาณาจักรหยิบยกเรื่องราวที่สั่นสะเทือนความมั่นคงในการปกครองของดินแดนอาณานิคม India เสือดาวกินคนออกอาละวาดในแถบลุ่มน้ำพานาอำเภออันโมลาเขตกูมาออนรัฐอุตตรขัณฑ์ได้สังหารผู้คนชาว India ไปแล้วถึง400 ศพ แน่นอนว่าบุคคลที่รัฐบาลของจักรวรรดิเชื่อถือจนต้องตามตัวมาจัดการกับปัญหานี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอ็ดเวิร์ด เจมส์ คอร์เบตหรือจิม คอร์เบตผู้เคยปราบเสือกินคน 436 ศพแห่งจำปาวัดเรื่องจริงจากบันทึกของจอมพรานจิม คอร์เบต The Pana Man Eater หรือปราบสมิงร้ายแห่งลุ่มน้ำพานาเสือดาวกินคน 400 ศพ จิม คอร์เบตบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ว่า ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังออกตามล่าเสือกินคนแห่งจำปาวัดในปี 2450 ข้าพเจ้าได้ยินมาว่ามีเสือดาวตัวหนึ่งที่กำลังออกอาละวาดคุกคามชีวิตประชาชน India ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนด้านตะวันออกของอันโมราเสือดาวตัวนี้ถูกนำมาตั้งเป็นคำถามในสภาของสหราชอาณาจักรจนเป็นที่รู้จักกันในหลายชื่อมันถูกกล่าวขวัญว่าเป็นเสือดาวที่ฆ่ามนุษย์ไปแล้วถึง400 ศพ จากข้อมูลที่เราสืบค้นเพิ่มเติมมา บนแผ่นดินสูงของเทือกเขาหิมาลัยตะวันตก เขตอันโมราคือหัวใจของแคว้นกุมาออน เมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนแนวสันเขาลักษณะคล้ายอานม้า ในระดับความสูงกว่า 1,600 เมตร เบื้องล่างคือแม่น้ำและสายธารที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมานานนับพันปี ท่ามกลางภูมิประเทศเหล่านี้ ยังมีสายน้ำเล็กๆที่ชื่อว่าพานา สายน้ำนี้เกิดขึ้นจากหุบเขาอันเงียบสงบ และเป็นคำจำกัดความที่ใช้เรียกสถานที่ที่มีน้ำหลากท่วมเฉพาะในช่วงฤดูฝน ชื่อของมันน่าจะมีรากศัพท์มาจากคำว่าปานีในภาษาฮินดีและในภาษาถิ่นกูมาโอนีที่แปลว่าน้ำ ดังนั้นลุ่มน้ำพานาจึงมีความหมายโดยตรงว่าดินแดนแห่งสายน้ำ ด้วยภูมิประเทศอันสลับซับซ้อนทั้งภูเขาป่ารกทึบและหุบเขาลึกที่ถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำมันจึงเปรียบเหมือนป้อมปราการทางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบเอื้อประโยชน์ให้เสือดาวกินคนซ่อนตัวและจู่โจมหมู่บ้านต่างๆโดยที่แทบไม่มีใครสามารถติดตามร่องรอยของมัน ภูมิศาสตร์อันโหดร้ายของลุ่มน้ำพานาได้สร้างความโดดเดี่ยวให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น หมู่บ้านต่างๆถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยเฉพาะในฤดูฝนแม่น้ำพานาจะเชี่ยวกราดและท่วมสูง ความโดดเดี่ยวนี้เองที่เป็นปัจจัยสำคัญให้โศกนาฏกรรมจากเสือดาวกินคนต้องยืดเยื้อยาวนานมาเป็นเวลาหลายปี ทางรัฐบาลในดินแดนอาณานิคมไม่อาจจัดการกับปัญหานี้ลงได้ หลังจากที่จิม คอร์เบต ปราบเสือโคร่งกินคน 436 ศพแห่งจำปาวัด ได้ในปี 2450 ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่ว India 3 ปีต่อมาหรือในปี 2453 รัฐบาลแห่งสหราชอาณาจักร มีคำสั่งโดยตรงให้เขาไปจัดการกับปัญหาเสือดาวกินคนแต่ในขณะนั้นมิสเตอร์ชาลเฮนรี่เบอร์เทารองข้าหลวงของเขตไนนิตาล ได้ร้องขอเขาอย่างเร่งด่วนให้รีบไปปราบเสือโคร่งกินคน ที่ออกอาละวาดเข่นฆ่าสังหารผู้คนในเขตมุกเตสวน เหตุเพราะเมืองมุกเตสวนเป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยสัตวแพทย์ ที่มีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยและบุคลากรทางการแพทย์ของจักรวรรดิอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นการโฟกัสปัญหาในดินแดนอาณานิคม India ยุคนั้นที่จะต้องมุ่งเป้า ไปเพื่อการปกป้องประชาชนของจักรวรรดิก่อนประชาชนในพื้นที่ จวบจนเมื่อปราบนางเสือร้ายแห่งมุกเตสวนลงได้ในฤดูร้อนปีเดียวกันการล่าเสือดาวกินคนแห่งลำน้ำพานาตามใบสั่งของทางรัฐบาลกลางจึงเริ่มต้นขึ้น เขาบันทึกไว้ว่า ยุคสมัยนั้น สัตว์กินคนในเขตกุมาออนอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับมนุษย์และสัตว์เลี้ยง จึงไม่มีการบันทึกเรื่องราวของมันไว้ จนกระทั่งการมาถึงของเสือกินคนแห่งจำปาวัด และเพียงไม่กี่ปีถัดมาก็มีเสือดาวกินคนแห่งลุ่มน้ำพานา จากบันทึกของรัฐบาลยูไนเต็ดโปรวินซ์ระบุตัวเลขอย่างเป็นทางการไว้ว่า พวกมันสองตัวได้สังหารชีวิตมนุษย์รวมกันถึง 836 ชีวิต รัฐบาลที่ปกครองดินแดนอาณานิคม ไม่มีกลไกใดๆในการรับมือกับมหันตภัยรูปแบบนี้ ทำได้เพียงขอความช่วยเหลือ จากนายพรานที่มีอยู่เพียงไม่กี่คนในพื้นที่ และการล่าเสือกินคนในยุคนั้น มันก็ไม่ใช่งานอดิเรก แต่เป็นกีฬาที่สุดอันตรายไม่ต่างอะไรกับการพยายามปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เพียงลำพังของวิลสัน จากข้อมูลที่เราสืบค้นเพิ่มเติมมา วิลสันที่จิม คอร์เบตกล่าวถึงคือมอริสวิลสัน ทหารชาวอังกฤษที่พยายามจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกด้วยพลังแห่งศรัทธา แผนการของเขาคือการขับเครื่องบินเล็กจากประเทศอังกฤษมายัง India เพื่อหวังจะนำเครื่องบินไปจอดที่จุดสูงสุดของยอดเขาเอเวอเรสต์ แต่แล้วแผนการของเขาก็ต้องล้มเหลว เครื่องบินของเขาถูกทางการอังกฤษยึดไว้ที่เมืองดาจีลิงเขตตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัย แต่ด้วยความมุ่งมั่นของมอริสวิลสัน เขาจึงปลอมตัวเป็นพระทิเบตและเดินเท้าไประยะยาวไกลไปจนถึงเบสแคมป์ของยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ ณ ที่นั้นเขาได้พยายามปีนยอดเขาตามลำพัง ทั้งที่ไม่ได้มีประสบการณ์และไม่มีอุปกรณ์เฉพาะทางที่มืออาชีพใช้ สุดท้ายร่างของเขาถูกพบแช่แข็งอยู่ในเต็นท์ในปีต่อมาสำหรับเหตุการณ์ของมอริสวิลสันเกิดขึ้นในปี 2477 หลังจากที่จิม คอร์เบตล่าเสือกินคนแห่งพาน่าไปเกือบ 20 ปี แต่จิม คอร์เบตหยิบยกเรื่องนี้มาเปรียบเปรยเหตุเพราะวิลสันเป็นที่รู้จักโด่งดังกันมากในช่วงทศวรรษนั้น ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2453 จิม คอร์เบตและคณะมุ่งหน้าสู่เมืองอัลโมรา เขาเดินทางไปพบกับมิสเตอร์นอร์แมนเบอร์ทรัมสติป รองข้าหลวงประจำเขตอัลโมราเพื่อขอข้อมูลที่สำคัญในการล่าเสือดาวกินคน มิสเตอร์สติปได้มอบสิ่งสำคัญที่สุดให้จิม คอร์เบต มันคือแผนที่อย่างเป็นทางการของเขตอัลโมรา แผนที่นี้เปรียบเสมือนข้อมูลข่าวกรองสำคัญ มันช่วยทำให้จิม คอร์เบตสามารถทำความเข้าใจอาณาเขตของเสือดาว รวมทั้งวางแผนการเดินทาง และปฏิปต่อการโจมตีของเสือดาวกินคนที่เกิดขึ้นในแต่ละหมู่บ้านซึ่งจะทำให้เขาสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเสือดาวตัวร้ายนี้ได้อย่างเท่าทัน เขาบันทึกไว้ว่ารองผู้บัญชาการของอัลโมราใจดี ชวนข้าพเจ้าไปทานอาหารกลางวัน และมอบแผนที่ให้ข้าพเจ้า แต่ก่อนที่จะลาจากกัน เขาทิ้งคำพูดสุดท้ายที่ทำให้ข้าพเจ้าสะดุดใจเล็กน้อยว่า คุณได้พิจารณาถึงความเสี่ยงทั้งหมด และเตรียมตัวรับมือกับมันด้วยการเขียนพินัยกรรมไว้แล้วใช่หรือไม่ แผนที่ที่ได้รับจากรองข้าหลวงสติปแสดงเส้นทางสองเส้นทางที่สามารถเข้าสู่พื้นที่ล่าสังหารของสมิงร้ายแห่งลุ่มน้ำพานา เส้นทางแรกคือถนนสายหลักที่มุ่งสู่เมืองพิโทรคะอันห่างไกล ต้องผ่านหมู่บ้านที่ชื่อปันวานาอูราส่วนเส้นทางที่สองคือถนนสายโบราณที่มุ่งสู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์ดาบิดูราโดยผ่านหมู่บ้านที่ชื่อลัมกาล่าเขาเลือกเส้นทางที่สองระหว่างการเดินทางคำถามของมิสเตอร์สติปเรื่องการทำพินัยกรรมยังคงดังก้องอยู่ในหัวจิม คอร์เบตบันทึกไว้ว่าคืนนั้นข้าพเจ้าและคนติดตามต้องแวะพักที่อาคารร้างแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่ข้างทาง จากร่องรอยขีดเขียนบนผนังมันน่าจะเป็นโรงเรียนมาก่อน แต่ประตูของอาคารถูกล็อกไว้แน่น และเราก็ไม่ได้มีเต็นท์ติดตัวมาข้าพเจ้าจึงต้องปักหลักพักแรมบริเวณลานของอาคารซึ่งแถวนี้มันยังคงปลอดภัยเพราะอยู่นอกเขตการล่าของเจ้าเสือดาวกินคน เมื่อกองไฟถูกจุดลุกโชนขึ้น คนรับใช้ก็เริ่มทำอาหารเย็นให้ข้าพเจ้าเขาวางขาแกะขาหนึ่งไว้ที่ใกล้ๆตัว พลันเสือดาวตัวหนึ่งก็โผล่หัวขึ้นเหนือกำแพงที่อยู่ใกล้ๆกับขาแกะชิ้นนั้น มันคอยจังหวะที่คนรับใช้ของข้าพเจ้าเผลอแล้วปรีมาคาบขาแกะวิ่งหนีเข้าไปในป่า คนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์คิดว่ามันเป็นสุนัขเขาจึงตะโกนเสียงดังใส่แล้ววิ่งตามไป แต่เมื่อเขาทราบว่าเจ้าตัวที่เขากำลังวิ่งตามอยู่นั้นเป็นเสือดาว เขาจึงหันหลังวิ่งกลับมาหาข้าพเจ้า และเมื่อเขาเห็นข้าพเจ้ากำลังหัวเราะอยู่ ก็พูดด้วยน้ำเสียงเสียใจว่า นั่นมันเป็นอาหารเย็นของคุณและฉันก็ไม่มีอะไรให้คุณกินอีกแล้วแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังหาอาหารอื่นมาให้ข้าพเจ้าจนได้ และข้าพเจ้าก็มั่นใจว่า ในค่ำคืนเดียวกันนั้น เสือดาวผู้หิวโหยอีกตัวหนึ่งก็คงกำลังเพลิดเพลินกับขาแกะที่มันขโมยไปอยู่เช่นกัน วันถัดมาคณะของจิม คอร์เบตออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ลำกาล่าเพื่อหยุดพักทานอาหาร แล้วจึงค้างแรมที่บังกะโลแห่งโดซึ่งถือเป็นดินแดนชายขอบสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่เขตการล่าของสมิงร้ายแห่งลำน้ำพานา เมื่อได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ ช่วงเช้าจิม คอร์เบตก็ทิ้งคนของเขาทั้งหมดไว้ที่บังกะโลแล้วออกเดินทางไปตามลำพังมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางอาณาจักรของเจ้าเสือดาวกินคน เหตุที่เขามักออกเดินทางเพียงลำพังคนเดียว จากข้อสันนิษฐานของเรา นั่นเป็นเพราะเขาต้องการเสาะหาร่องรอยข่าวคราวของเหยื่อที่เขากำลังจะล่า การเดินลำพังเพียงคนเดียวจึงมีความคล่องตัวมากกว่า และมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เขาจะต้องแบกรับ เมื่อจิม คอร์เบตเดินเท้ามาได้ราว 12 กิโลเมตร จนใกล้ค่ำ เขาพบกับบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันเป็นเพียงกระท่อมหลังคาหินชนวนห้องเดียว ที่ตั้งอยู่กลางไร่นาและถูกโอบล้อมไว้ด้วยดงป่าอันรกทึบ บนทางเดินที่ทอดสู่ตัวบ้าน ปรากฏรอยเท้าเสือดาวเพศผู้ขนาดใหญ่ ประทับอยู่บนพื้น ดุจลายเซ็นของพญามัจจุราช นี่คือเบาะแสแรกที่เขาได้พบ จิม คอร์เบตบันทึกไว้ว่า ทันทีที่ข้าพเจ้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหาข้าพเจ้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ชายหนุ่มเล่าว่า เมื่อคืนก่อน ในขณะที่เขาและภรรยากำลังนอนหลับโดยเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อรับลมเสือดาวกินคนมันย่องเข้ามาแล้วงับคอภรรยาของเขาไว้ พยายามจะดึงร่างเธอออกจากห้อง เธอส่งเสียงกรีดร้อง ในขณะที่เขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แล้วก็ช่วยยื้อยุดฉุดร่างภรรยาไว้จนหลุดจากคมเขี้ยวและกรงเล็บเสือดาวกลับเข้ามาในตัวบ้านได้ เขาจึงรีบปิดประตู และตลอดทั้งคืนสองสามีภรรยาเคราะห์ร้าย ต้องไปนั่งซุกตัวอยู่ในมุมห้อง ขณะที่เจ้าเสือดาวก็พยายามจะพังประตูเข้ามา มันทิ้งรอยเล็บบนบานประตูไว้อย่างน่าสยดสยองก่อนผละไปในช่วงเช้า ในห้องที่ปิดประตูไว้และไม่มีหน้าต่างทำให้ขาดการระบายอากาศ บาดแผลของผู้หญิงคนนั้นจึงเริ่มติดเชื้อ ด้วยความเจ็บปวดทรมานและความหวาดกลัวทำให้เธอต้องหมดสติลง ตลอดวันชายหนุ่มเคราะห์ร้ายขังตัวเองและภรรยาไว้ในห้อง เขาทำได้เพียงแค่ช่วยปฐมพยาบาลและให้กำลังใจเธอ ความกลัวตายมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะพาภรรยาฝ่าแนวป่าออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อยู่รอบนอก เพราะเขาเชื่อว่าเสือดาวกินคนมันจะยังคงซุ่มรออยู่ เขาร่ำไห้เหมือนคนเสียสติในขณะที่ภรรยาของเขาซึ่งเป็นหญิงสาววัยเพียง18 ปี ก็นอนอยู่ในสภาพร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลสาหัส โอกาสรอดชีวิตของเธอนั้นริบหรี่เต็มทีสถานการณ์ตรงหน้ามันทำให้ข้าพเจ้าต้องตัดสินใจ ที่นี่ไม่มีหน่วยแพทย์ที่จะช่วยรักษาหญิงสาว ความช่วยเหลือใกล้ที่สุดอยู่ที่เมืองอัลโมราที่ห่างไปราว 40 กิโลเมตร หากข้าพเจ้าจะเดินทางไปตามลำพังเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ก็จะเท่ากับปล่อยให้สามีภรรยาคู่นี้ ต้องเผชิญคืนสยองเพียงลำพังหากเสือดาวตัวนั้นมันย้อนกลับมา ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจอยู่เฝ้ารอเสือดาวกินคนโดยการนั่งพิงกำแพงที่บริเวณนอกตัวบ้าน ความมืดคลืบคลานเข้ามาก่อนที่ชายหนุ่มจะขึ้นไปบนบ้านเพื่อดูแลภรรยาของเขา เขากล่าวกับข้าพเจ้าว่า ถ้าคุณนั่งตรงนี้เสือดาวจะต้องฆ่าคุณอย่างแน่นอน ข้าพเจ้าตอบสั้นๆว่าให้ปิดประตูเสียแล้วรอจนถึงรุ่งเช้า คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้เกิดเงาของบ้านทอดยาวเป็นทาง เขามั่นใจว่า หากเมื่อคืนก่อนเจ้าเสือดาวมันแสดงความอุกอาจถึงขนาดใช้เล็บข่วนบานประตูจนถึงรุ่งสาง ก็แสดงว่า มันจะต้องย้อนกลับมาที่กระท่อมหลังนี้เพื่อตามหาหญิงที่มันคิดว่าเป็นอาหารของมันอย่างแน่นอน หรือบางทีตอนนี้มันอาจจะซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดด้านนอกคอยเล่นงานเขาอยู่ก็เป็นได้ และแล้วค่ำคืนอันเงียบสนิท ก็ถูกปลุกขึ้นด้วยเสียงหอนของสุนัขจิ้งจอก เป็นสัญญาณเตือนภัยในโลกธรรมชาติว่ามีนักล่ากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดแต่จนถึงรุ่งเช้าเจ้าเสือดาวกินคนมันก็ไม่ย้อนกลับมา ทิ้งให้เขานั่งรออย่างปวดเมื่อยบนพื้นที่เย็นและแข็งความพยายามครั้งแรกของเขาล้มเหลว จิม คอร์เบต รีบเดินทางกลับบอกลาคู่สามีภรรยาเคราะห์ร้าย แล้วรับปากจะแจ้งฝ่ายปกครองให้รีบส่งความช่วยเหลือทางการแพทย์ มาโดยเร็วที่สุดขณะที่จิม คอร์เบตกำลังเดินทางกลับที่พักที่เขาจากมาเมื่อเย็นวานก็ได้พบกับคนของเขาที่เดินสวนขึ้นมาพอดี คนรับใช้เล่าว่า พวกเขาเป็นห่วงที่จิม คอร์เบตหายไปทั้งคืนจึงรีบเก็บข้าวของเพื่อออกมาตามหา ขณะนั้นได้มีเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการอังกฤษใน India ขี่ม้าผ่านมาและเขาก็กำลังเดินทางไปที่เมืองอัลโมร่าพอดี จิม คอร์เบตจึงฝากจดหมายขอความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนไปถึงมิสเตอร์สตีฟแต่มันช่างน่าเศร้าเขาทราบในภายหลังว่าหญิงสาววัยรุ่นผู้เคราะห์ร้ายเธอหมดลมหายใจไปเสียก่อนที่ความช่วยเหลือใดๆจะไปถึง การออกล่าสมิงร้ายแห่งลุ่มน้ำพานา มีอันต้องยุติลงในเดือนเมษายนปีนั้น แม้บันทึกของเขาจะไม่ได้บอกสาเหตุแต่จากการวิเคราะห์ของเราคาดการว่า น่าจะมาจากอาการป่วยด้วยโรคมาลาเรียเรื้อรังที่ทำให้สภาพร่างกายของเขาไม่พร้อมจนต้องถอนตัวกลับกระทันหัน ประกอบกับช่วงนั้นเขาทำงานในอาชีพผู้รับเหมา การขนถ่ายสินค้าที่ท่าเรือริมแม่น้ำคงคาในรัฐพิหารให้กับการรถไฟเบงกอลและตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งน่าจะเป็นงานที่เขาต้องใช้เวลาในการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด การล่าสมิงร้ายแห่งลุ่มน้ำพานาครั้งที่2เริ่มขึ้นในวันที่ 10 กันยายน หรือ 4 เดือนถัดมา ทั้งที่อาการป่วยจากโรคมาลาเรียเรื้อรังที่คุกคามเขาตลอดยังไม่หายขาด เป็นที่น่าสังเกตว่าในเดือนกันยายนนั้นเป็นช่วงฤดูฝน บริเวณลุ่มน้ำพานามักจะเกิดน้ำท่วม และมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจในทางยุทธวิธี ว่าเหตุใดนายพรานผู้มากด้วยประสบการณ์ จึงเลือกปฏิบัติภารกิจนี้ในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการเดินทางและการแกะรอย เหตุผลสำคัญที่สุดที่เราวิเคราะห์มา คือลักษณะทางภูมิประเทศ มีความเป็นไปได้สูงว่าจิม คอร์เบตจะมองว่า แม่น้ำพานาที่กำลังท่วมหลาก สามารถเปลี่ยนให้เป็นความได้เปรียบ เพราะมันจะทำหน้าที่เป็นกำแพงธรรมชาติ ไม่ให้เสือดาวหลบหนีข้ามแม่น้ำไปยังพื้นที่อื่น และไม่ว่ายุทธวิธีของจิม คอร์เบตที่เราวิเคราะห์มานั้น จะตรงกับข้อเท็จจริงตามที่เขาคิดหรือไม่ แต่มันคือหลักการของการเปลี่ยนความเสียเปรียบให้เป็นข้อได้เปรียบนั่นเอง ตี 4ของวันที่ 10 กันยายน ข้าพเจ้าออกเดินทางจากเมืองไนนิตาล พร้อมคนรับใช้และลูกหาบอีก4 คน ตลอดทั้งวันฝนโปรยลงมาไม่หยุด ทำให้เรามาถึงเมืองอันโมลาที่อยู่ห่างไป 45 กิโลเมตร ในสภาพที่เปียกปอนไปจนถึงกระดูก คืนแรกพวกเราค้างแรมกันที่บ้านพักสำหรับคนเดินทาง ใช้ไฟผิงข้าวของและเสื้อผ้าจนแห้ง รุ่งเช้าจึงออกเดินทางต่อ แผนเดิมของข้าพเจ้า คือการย้อนกลับไปตามเส้นทางที่เคยมาเมื่อเดือนเมษายน แต่แล้วโชคชะตาทำให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางเมื่อชายก่ออิฐที่ชื่อปันวา ซึ่งเคยทำงานให้กับข้าพเจ้า เขาต้องการเดินทางกลับบ้านที่อยู่ในหุบเขาพาหน้าด้วย แต่กลัวที่จะต้องเดินทางไปตามลำพัง เพราะเสือดาวยังคงออกล่ามนุษย์อยู่ในแถบนั้น เขาจึงเสนอตัวขอร่วมทางไปด้วย และความที่เขารู้จักภูมิประเทศแถบนี้เป็นอย่างดี ทำให้ข้าพเจ้ารับข้อเสนอที่จะเปลี่ยนไปทางเส้นทางที่2คือผ่านพิโทรกาแทน เส้นทางใหม่นี้ไม่มีถนน มีเพียงทางเดินเล็กๆ และมีหมู่บ้านตั้งอยู่กระจัดกระจาย การสื่อสารในพื้นที่นี้ทำได้เพียงอย่างเดียว คือการเดินจากหมู่บ้านหนึ่ง ไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง ในพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตร การเสาะหาข้อมูลของเสือดาวกินคน คือต้องถามทุกหมู่บ้านที่เราเดินผ่าน หลังเดินทางบนพื้นที่กว้างใหญ่มา4 วัน พวกเขาก็มาถึงยังหมู่บ้านที่ชื่อจักกาติ หัวหน้าหมู่บ้านเล่าให้เขาฟังว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมา มีชาวบ้านที่หมู่บ้านซานูลี ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำพานาถูกเสือดาวกินคนสังหาร แต่พวกเขายังไม่สามารถที่จะข้ามแม่น้ำไปตอนนี้ได้ เพราะขณะนี้ลำน้ำพาน่ากำลังหลากท่วมเขาจึงขอให้จิม คอร์เบตและคณะพักแรมอยู่ที่หมู่บ้านคืนหนึ่งก่อนแล้วจะรีบหาคนที่ชำนาญพื้นที่พาไปยังจุดที่สามารถจะข้ามแม่น้ำไปได้อย่างปลอดภัยที่สุด จบตอนที่1โปรดติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปครับ